ปิดตำนานแล้วค่ะ ไม่ต้องคาดเดากันว่า เอ๊ะ จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริง ที่ไหนที่มันร้อนนะคะ ก็ไม่ต้องอยู่ ปิดมันไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วย อย่าข้ามโฆษณานะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หนึ่งในนั้นเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้อยู่ในไลฟ์สดของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นไงคะเวอร์ชั่น 2025 เป็นไงคะ ชอบกันหรือเปล่า ใครที่ชอบนะคะ กดหัวใจกันรัวๆเลย สุดยอดมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ คนจริงพูดแล้วก็ทำจริงๆ ในเมื่อบอสบิ๊กบอกว่าแกจะขายมันไปให้หมดเลย ขายจริงขายจังค่ะ เชื่อว่าวันนี้หลายๆ คนตื่นขึ้นมาปุ๊บจับโทรศัพท์ปั๊บ เอ๊ะมีการอัปเดตกันหรือเปล่านะ ฟ้าก็คนหนึ่งเลยค่ะ นอนแทบจะแบบว่าคืน1ชั่วโมง2ชั่วโมงเองตื่นมาปุ๊บจับโทรศัพท์ปั๊บ ดูทุกแพลตฟอร์มเลยว่ามีการอัปเดตหรือเปล่า และก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ทำจริงโละขายแบบให้ฟรีกันไปเลย ซึ่งแต่ละที่นะบอกได้เลยว่าถูกจริงไม่ต้องแบบว่าไปคิดค่าของนู่นนี่นั่นเลย แม้แต่ค่าที่ก็ขาดทุนค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ขายไม่เคยเสียดายเลย เพราะว่าถ้าตรงไหนมันมีความทรงจำที่มันไม่ดีที่มันร้อน ก็ไม่ต้องมีมันไว้ ก็ไม่ต้องอยู่ ก็ไม่ต้องเสียดายอะไรเลย แค่เวลามันก็น่าเสียดายพออยู่แล้ว อย่ามาเสียดายที่ทางเลย มันหาใหม่ได้ เพราะยังไงก็แล้วแต่ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้คิดจะไปอยู่ที่เดิมแล้ว จากตอนแรกตั้งใจจะไปอยู่ตั้งรากฐานอยู่ที่นั่นเลย แต่ในเมื่อนะคะ มันไม่เหมาะแล้วสำหรับผู้ชายคนนี้ก็ ไม่จำเป็นจะต้องเสียดายอะไร แล้วเป็นไงบ้างคะ ราคาแต่ละที่ถูกเหมือนให้ฟรีเลยจริงๆ แม่เริ่มตั้งแต่ที่นาไปที่ โรงงานแล้วไปที่บ้านแต่ละที่เนี่ย โอ้โห ใครที่อยู่ใกล้แล้ว มัดจำก่อนคนนั้นก็ได้เหมือนได้ฟรีเลยแต่ละอย่างสุดยอดมากๆ นี่แหละค่ะ คนจริงและใจจริงๆเลย เพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้พูดเล่นๆค่ะ แต่เวลาเขาให้เขาก็ให้จริง ให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งแบบว่าคือทั้งใจเลยอะถ้าเกิดว่าในตรงนั้นคนที่แกรักมากจริงๆ จะต้องแลกกันด้วยชีวิต เพราะเชื่อว่าแกก็ให้ค่ะ แต่ในวันที่ ทุกอย่างมันพังทลายหมดความเสียใจมันมาแทนที่แต่วันนี้ความเสียใจมันไม่มีแล้วค่ะ มีแต่การที่แกจะสลัดทุกอย่างตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดไม่พอค่ะแกขุดรากถอนโคนออกไปเลยไม่ต้องให้มันแตกกอแตกกิ่งก้านมาอีกเลยคือไม่ต้องเหลือมันไว้เลยตรงนั้นแม้แต่ความทรงจำอะไรสักอย่างก็ไม่ต้องมีมันไว้เลยค่ะอะไรที่มันไม่ดีมันเป็นของไม่ดีของเน่าเสียเก็บไว้ทำไมอะคะมันส่งกลิ่นเหม็นถ้าเราเก็บไว้ต่อให้เราจะปิดมันมิดยังไงวันหนึ่งมันก็ส่งกลิ่นออกมาหรือไม่เปลืองพื้นที่ในหัวใจเปล่าๆค่ะและอย่างทรัพย์สินเนี่ยมันคือของนอกกายหาใหม่ได้เยอะแล้วก็ใหญ่แล้วก็ดีกว่าเยอะแยะเลยอย่างตอนเนี้ย อาณาจักรเดิมใช่ไหมคะแต่อาณาจักรตอนเนี้ยคือทั้งยิ่งใหญ่มากกว่าเยอะแยะมากมายจะได้ไม่ต้องมีใครมาว่าไงคะว่ามาพึ่งบารมีของใครมาสร้างอาณาจักรแต่อาณาจักรใหม่ อาณาจักรแบบว่าฟินแลนด์ใหม่นี่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง 100% เกิน 100% จะได้ไม่ต้องมีเห็บหมัดตัวไหนมาแซะมากระแนะกระแหนโอ้ยน่ะดังมาได้ก็เนี่ยเพราะบารมีคนเนี้ยมันถึงทำไม่ได้สร้างไม่เลยค่ะเขาสร้างมาด้วยสองมือและก็หัวใจที่เข้มแข็งของเขาแต่ที่เดิมล่ะคะเก็บไว้ทำไมคะอุ้ยตรงนั้นก็แบบอุ้ยความทรงจำตรงนี้ตรงนู้นมันมีทุกที่อะค่ะเพราะแต่ความทรงจำที่มันเคยดีก็ดีแต่ทีนี้มันอาจจะมีความทรงจำที่มันไม่ดีมันเยอะกว่าใหญ่กว่ากลบความรู้สึกที่ดีหมด ทิ้งมันไปโยนทิ้งลงแม่น้ำไปให้หมดเลย ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กนะคะที่ณวันนี้คุณตัดทุกอย่างได้แบบถอนรากถอนโคนตัดมันขาดไม่เหลือใยอะไรสักอย่างความเข้มแข็งณตอนนี้เกิน 100% อะไรที่มันไม่น่าจดจำก็ตัดมันทิ้งไปเลยในเมื่อเก็บมันไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยบอกแล้วว่าที่ที่มันร้อนพัดลมหรือว่าแอร์คอนมันก็ช่วยไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในนี้ค่ะความรู้สึกที่มันแย่ที่มันร้อนนั่งตรงไหนก็ร้อนเดินไปตรงไหนก็ร้อนยิ่งกว่าอากาศยิ่งกว่า30องศาไปอีกค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นที่ที่มันไม่ควรจะอยู่มันไม่เหมาะสำหรับผู้ชายคนนี้ จะมีมันไว้ทำไมอะคะ มันเป็นภาระที่จะต้องมาดูแล จะต้องมาใส่ใจ เพราะว่าถ้ามันมีอยู่อีก มันก็ต้องแบบว่ามีคนเข้าไปดูแล มีคนต้องเข้าไปใส่ใจ มันยังต้องแบบผูกพันอยู่อะแต่มันไม่ได้แบบจะต้องไปอยู่ตรงนั้น อาณาจักรก็สร้างที่ใหม่ แล้วอาณาจักรที่เดิมมีไว้ทำไม โรงงานก็สร้างตรงอื่นอยู่ตรงอื่นแล้วอะแล้วบ้านใหม่ที่กำลังสร้างยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม แล้วตรงนี้มันจะมีไว้ทำไมอะคะ จะมารับแขกอะไรอะเพราะว่าทุกคนก็ไปที่อาณาจักรใหม่ แล้วจะมีไว้เพื่อ มีไว้ให้ใคร ค่าใช้จ่ายทุกอย่างบำรุงรักษาค่าดูแลต่างๆ คนดูแลเราก็ต้องจ่าย ค่าดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ บ้านมันก็เก่าไปในแต่ละวัน แล้วจะมีมันไว้ทำไม บอกว่าบางคนบอกว่า ก็เอาไว้ให้เด็กๆไง ที่ใหม่ก็ได้ค่ะ ที่ใหม่ก็เป็นของเด็กๆได้ค่ะ สร้างที่ใหม่ที่ไหนก็ได้ ถ้าจะบอกว่าเอ้ยแบบ เอาไว้ให้ลูกๆ ที่ใหม่ที่สร้างก็คือของลูกๆเหมือนกัน ดังนั้นที่ตรงนั้นดูแลง่ายด้วย ไม่มีใครมาว่าด้วย จะทำอะไรตรงไหนจะให้ลูกคนไหนเด็กคนไหน ไปทำในที่ตรงใหม่ค่ะ ไม่มีใครมาจะมาเขาเรียกอะไรล่ะ มาทวงบุญคุณหรืออะไรต่างๆ นานาคำครหาต่างๆ ไม่มีตรงนั้นที่ใหม่จะให้ลูกที่ตรงไหนก็ได้ ให้ในรูปแบบไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงนี้ ขายตรงนี้ไปซื้อที่ใหม่ มันก็เหมือนกันเด้ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเอ้ยจะแบบให้อาณาจักรสร้างอาณาจักรตรงนี้จะยกให้ ก็ตรงนี้ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาดูแลก็ขายตรงนี้ แล้วไปสร้างอาณาจักรใหม่ ซื้อที่ใหม่ แล้วก็ยกให้ลูกก็ทำได้ค่ะ แต่ในเมื่อตรงเนี้ยไม่อยากอยู่อ่ะ ร้อนตรงนี้อากาศมันร้อนมากกว่าที่อื่น อยู่ที่อื่นแล้วมันสุขกายสบายใจ เพราะฉะนั้นนะคะทำถูกแล้วค่ะ ถ้าเรารู้สึกแบบเราไม่อยากจะอยู่อ่ะ เราทำไมจะต้องไปแคร์ในเมื่อไม่มีใครมาแคร์ก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์แคร์คนที่เขารักคุณดีกว่า และบอสบิ๊กก็ทำถูกมาก โอ้โห วันนี้แบบ FC นี่ฉลองกันยิ่งกว่าถูกหวยกันอีกค่ะ เอาเป็นว่า support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า